ช่วงนี้ไปดูการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยคณะกรรมการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ตรวจเยี่ยมและประเมินผลงานของน้องดั่งฝัน นักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียว อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นางสาวสุวิภาตั้งก่อสกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ต ระนอง พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินนักเรียน เพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษา โรงเรียนขนาดใหญ่ระดับกลุ่มจังหวัดที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ตรวจเยี่ยมและประเมินผลงานของเด็กหญิงธัญชนก ตันธนิต หรือน้องดั่งฝัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบางเหนียว ซึ่งขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษา ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีนี้นะคะมีนักเรียนที่เข้ารับการประเมินจำนวน สาม คน ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านท้ายช้างจังหวัดพังงา โรงเรียนอิสรานุสรณ์จังหวัดกระบี่ และโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวจังหวัดภูเก็ตค่ะ
สำหรับน้องด่างฝันนะครับเป็นนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็ก และเป็นคนรักการอ่าน ส่งผลให้มีผลการเรียน สี่จุดศูนย์ศูนย์ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับตั้งแต่ ป หนึ่ง ถึง ป สี่ เลย และสามารถพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ในระดับดีมาก เห็นได้จากการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาที่ในระดับต่างๆนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ขณะเดียวกันครับยังมีทักษะด้านอาชีพในการทำขนมอั้งกูหรือว่าขนมเต่าแดง ขนมพื้นเมืองของภูเก็ต และมีความสามารถในการเต้นรวมถึงการเป็นตัวแทนของนักเรียนในการแข่งขันหุ่นยนต์ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติด้วยนะครับ